สวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่ผม Bank Parin ญานะครับวันนี้เรามาอยู่กับเว็บ Farsite นะครับผมเป็นเว็บเกี่ยวกับ NFT นะครับเพื่อนๆคงจะรู้เกี่ยวกับ NFT กันแล้วเนาะโดยส่วนตัวนะครับไอเว็บนี้นะครับเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นมาใหม่ๆเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะบอกเพื่อนๆแนะนำนะถ้าเราจะเข้ามาเล่นในตัวนี้นะครับเนื่องจากตัวนี้นะครับมันแจก AirDrop ฟรีอยู่ตอนนี้นะครับโดยส่วนตัวผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันทำอะไรนอกเหนือ ต่อจากนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะผมไปดูช่องฝรั่งนะครับเขาก็ดู guideline ดูอะไรวิธีการเล่นอะไรอย่างนี้เนาะผมจะพูดถึง NFT ก่อนนะครับมันจะเหมือนกับว่าใครที่ติดตามเกมเกมที่ผมเคยทำไปนะครับแบบว่าอะไร Mobox อะไรเงี้ยนะครับที่มันเป็นฟาร์มหรือว่าจะเป็นหรือว่า DeFi อะครับผมเกี่ยวกับพวกนั้นเนาะมันคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็คือเป็น DeFi DeFi หนึ่งนั่นเองนะครับในการทำฟาร์มแต่ส่วนตัวนะครับตอนนี้คือมันดีตรงที่ว่าสายฟรีสามารถเข้ามาร่วมได้หมายถึงว่าสมัครแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของ AirDrop นะครับมันก็จะปลดล็อกไอ้ตรงนี้ขึ้นไปก็นะครับขั้นตอนง่ายๆนะเพื่อนๆอันนี้ก็กด apply ให้หมดนะครับแล้วก็จอยของอ่า community นะครับหรือว่าเกี่ยวกับ Discord นั่นเองนะครับนี่ Discord ของผมก็เข้ามาอยู่หน้านี้แหละก็เป็นการแชร์นะครับแชร์ในทวิตแต่มันต้องแท็กนะแท็กเพื่อนนะครับแต่คือผมทวิตผมมันเป็นทวิตแค่เอาไว้ส่องอีลอนมัสแค่นั้นอะเออก็ไม่มีเพื่อนให้แท็กนะใครที่มีทวิตโพสให้ผมหน่อยนะครับจะได้ทวิตกันแล้วเพื่อนเพื่อนก็จะได้ทวิตผมนั่นเองแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับคอมเมนต์ YouTube นะครับวิธีคอมเมนต์นะครับมันก็จะมีลิงก์ให้เรากดไปแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็คลิกขวาตรงคอมเมนต์เรานะครับแล้วก็ copy ลิงก์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้โดยส่วนอื่นๆนะครับก็ผมก็ฝากติดตามตัวนี้ไว้ด้วยเนาะคือผมไม่แน่ใจว่ามันต้องลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนตัวผมมันเพิ่งเปิดใหม่อ่ะแล้วคือมันเพิ่งแจกในส่วนของ AirDrop นะครับเนี่ยแจกตรงเนี้ยแล้วก็มีการปลดล็อกในส่วนตรงนี้นะครับใครที่ทำได้ หนึ่งแสน point อะนะครับแล้วติดอันดับ top คือตอนนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมติดหรือเปล่านะคืออยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมา top ร้อยเฉยเลยนะครับนี่นะใครที่อยู่ที่ที่หนึ่งนี่คือแบบโหสิบห้าล้านนะครับอืมไม่น่าจะติดนะเออสูงสุดคือหนึ่งล้านเออนะถ้าติด top ร้อยได้นะครับก็จะได้รางวัลตอนนี้คือผมอยู่ rank ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะตอนแรกอะอยู่ที่ เจ็ดพัน แล้วอยู่ดีก็เด้งขึ้นมาเฉยเลยนะคือตอนนี้ฝรั่งเริ่มเข้ามาสนใจกันเยอะแล้วนะครับส่วนตัวผมก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางได้ต่อไปนะถ้ามันมีฟังก์ชันหรือว่ามีอะไรแนะนำนะครับ จำไว้นะครับอ่า NFT นะครับมันมีเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นลงทุนหรือว่าอะไรแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลงทุนแหละนะขั้นต่ำก็ สองสาม หมื่นเลยนะครับในส่วนตัวผมก็อยากพยายามหาฟรีให้เพื่อนๆเริ่มต้นไปด้วยกันช้าๆ เริ่มต้นไปด้วยกันนะครับประมาณนี้เนาะก็ลองดูนะครับใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ข้างล่างอย่างแรกครับสมัครให้ให้ผ่านก่อนนะแล้วก็ ในส่วนของยานผมว่าสวยมากเลยนะครับมันคือมันเพิ่งเริ่มใหม่อ่ะเพื่อนๆนะครับก็จะมียานไอ้ตัวนี้ให้เราแล้วก็เนี่ยครับ ตัวยานผมว่ายานอ่ะจะเป็นตัวคล้ายๆคล้ายๆ monster นะครับยานในการสร้างฐานนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่นะครับเรามาศึกษาตรงนี้ได้ อ่าเนี่ยคือ The Story นะครับ แต่จริงๆผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหรอกนะ เราก็มาดูคร่าวๆได้นะครับ นี่ครับ เรามาดูตรงที่ gameplay ก็ได้นะ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับของการขุดนะครับ แล้วก็มีการ fighter ด้วย นี่มาดูนะครับ เรื่อง fighter ผมว่าไม่แน่ใจนะว่ามันเราต้องเลือกยานยานเดียวหรือเปล่า แล้วก็ไป fight กับยานอื่นนะครับ มันจะมีเรื่องของ skill แล้วก็มีการขุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับใครที่สะสมยานนั่นเองนี่ไง เห็นปะมีการสร้างฐานมีอะไรผมว่า น่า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 เล่นน่าเล่นนะ แต่คือก็รอก่อนนะครับ โดยส่วนตัวผมยังไม่แน่ใจว่า ตอนไหนนั่นเอง ก็คือตอนนี้ก็ ผมว่าพยายามติดตามข่าวอะไรประมาณนี้ ให้ได้มากที่สุดแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆละกันนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะครับ เข้ามานะครับจะเพื่อนๆเข้ามาหน้านี้เนาะ โดยตรงนี้นะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ว่าตรงนี้เราแก้เป็นชื่อเราก็ได้ <coughs> แต่ส่วนผมยังไม่ได้แก้นะ แก้อ่ะเนี่ยครับเราแก้ไปก็ได้ แล้วคืออ่ะผมจะตั้งเป็นแบงค์นะครับ Bank Parin อ่ะนี่นะครับอ่ะแล้วก็ save ไปเลยนะฮะนี่เราก็แก้ได้ตลอดนะครับ เราอยากตั้งชื่อไหนก็ได้ อ่ะต่อไปจะเป็นอันที่สองนะครับ เป็นของของอ่าเพื่อนนะครับ หรือว่า ref นั่นเอง ในส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ wallet นะครับ ผมย้ำเพื่อนๆนะครับ ใช้ MetaMask นะครับ ผมไอ้ตัวหมาป่าน้อยเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้เนาะคือพอเรากดตรงนี้ครับ มันจะ sync กับกระเป๋า ผมบอกเพื่อนๆเลยว่าไอ้ตัวของ NFT นะครับ ส่วนมากจะใช้เป็นส่วนของ Ethereum นะครับ ในเครือข่ายของอ่าตัว E อะนะครับ อี ยี่สิบ อะผมจำได้ประมาณนี้เนาะคือมันใช้ค่าแก๊ส ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าไปเราไป พยายามติดตามข่าวสารอะไอ้ส่วนของตรงนี้ผมว่าตรงนี้น่าจะมีคนทำคลิปไว้เยอะแล้วครับ ในส่วนใช้ส่วนตรงนี้จริงๆ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกนะ ใครที่ทำเหรียญ DeFi ผมอยากให้แบบว่า ในการเชื่อมต่อของกระเป๋าอะมันง่ายกว่านี้เว้ยผมยอมรับมันยากมากนะเพื่อนๆคือเราต้องโอนจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วค่าธรรมเนียมในการโอนแต่ละครั้งนะครับ ผมตีไว้เลยประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย บาท มีเงิน หนึ่งพัน บาทอะคือค่าค่าแก๊สอะเออถือว่าสูงนะครับในการที่เราจะเล่นเล่นเกมเกมหนึ่งเพื่อจะหาเงินใช่ไหมมันยากมากนะครับทั้งที่มันมีอะไรที่มันหาเงินง่ายกว่านี้ โอเคนะครับผมก็ฝาก Farsite ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนลองทักมานะครับ ส่วนอีก สามสิบหก เกมอ่ะเดี๋ยวผมจะไล่ๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอธิบายจะดูไปทีละเกมทีละเกมกันไปเลยนะครับ ก็ ก็พยายามนะครับหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆ มากที่สุดที่จะทำได้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามผมหน่อยนะครับ จากสองอาจจะ สองพัน sub แล้วเนาะนะครับแล้วก็ติดตาม กันมาตั้งเนิ่นนานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย คือผมก็ไม่ได้หวังว่าเพื่อนๆมาดูอะไรอย่างนี้หรอกเนาะคือผมก็อยากเป็นสื่อๆหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆแบบว่า ได้เปิดโลกใหม่นะครับ เปิดโลกใหม่ในการทำของ DeFi หรือในการหาเหรียญนะครับ แต่ตอนหาเหรียญตอนนี้คือมันไม่ค่อยตอบโจทย์ในกับ ไม่ค่อยตอบโจทย์ในปัจจุบันนี้แล้วนะครับ หาเหรียญคือมันมีพวกลิงก์พวกอะไรนะครับ ที่ให้เรากดอะเสี่ยงมากนะครับกับคอมพิวเตอร์นะประมาณนี้เนาะมันผมเลยตอนแรกว่าจะทำเกี่ยวกับหาเหรียญหาอะไรเงี้ย เออมันน้อยอะมันตีเป็นเงินบาทแทบจะไม่ได้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีข่าวร้ายบอกเพื่อนๆนะครับ อ่าคลิปล่าสุดที่เพื่อนๆได้เห็น Roller Coin นะครับ ตอนนี้คือผมผมโดนแบนแล้วครับ ไม่ควรที่ไปใช้บอทนะ คือเขาอาจจะเห็นคลิปผมนะครับ แล้วก็แบนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้คุยอีเมลอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ผมผิดเองนะครับ ผมก็ยอมรับว่าผมผิดเองที่ทำคลิปบอทนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับระวังไว้นะครับ ไม่ต้องไปใช้หรอกนะครับ เราก็กดมือแหละนะ ก็เศร้าไปนะครับ เงินหายไปกับตาเลยนะ ประมาณ สี่พัน นะครับ สามพัน สี่พัน ผมก็เออไม่เป็นไร นะครับ คือเราตัวเรายังอยู่นะครับ มันก็แค่เป็นสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ ในอากาศนะครับ สินทรัพย์ในอากาศที่มันหายไปแล้วเราก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ เหมือนกับว่าเล่นฟิวเจอร์นะครับ คิดว่าเล่นฟิวเจอร์ไปละกัน โอเคนะครับ เพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า